อาเธอร์ครับ
มาดูสัตว์
อ่ะอาเธอร์ครับ สวัสดีครับ
มาดูสัตว์ทะเล
อ่ะไปเลย พาแม่ไปเลยครับ ไม่ต้องวิ่งนะ
บอกว่าปลาอะไรนะ ปลาเสือ เนี่ยปลาเสือพ่นน้ำ
ปลาเสืออยู่ที่ทะเลเหรอ
ปลาเสืออยู่ได้ น้ำก่อยก็อยู่ได้
เราไปดูปลา
น้ำปลาโกงกางอ่ะ
อ่ะโอเคไปดูปลาอื่นบ้าง นู่นไปดูสิเนี่ย ไปดูสิเนี่ย อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ยฮะ
มีสีอะไรมั่ง ปลาที่ตังเล็ด
นี่เขากินอะไรอยู่เนี่ยเธอดูดิ
เธอดูปะการังดิ
โอ้ยสวยจังเลยนี่
เนี่ยปะการังจริงๆเลยนะที่เราที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
สวยจังเลย
เนี่ยเห็นปะ มันเหมือนเห็ดเลยอ่ะมันเหมือนเห็ด
มันขยับได้ไง
เขามี
เขามีชีวิตลูก
มันเหมือนผักนิดนึง
อ้าวนีโม่
ดูปะการังข้างบนเนี่ย อ่ะ
มันเป็นชีวิตของมัน
เนี่ยอาเธอร์ต้องดำน้ำเก่งๆนะแม่จะพาไปดูในน้ำ
เนี่ยชัดกว่าในน้ำอีกลูก สวยกว่าในน้ำด้วย
แมงกะพรุนปลา ปลาตวน
อาเธอร์
อันนี้อันนี้แมงกะพรุนพระจันทร์
ที่แบบ
อันตราย
เรามองไม่ค่อยเห็น
สอง
และตัวใสๆได้เห็นไหมลูกอันตรายนะลูก
ไหนอาเธอร์ชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
ตัวใหญ่เหรออุ้ยตัวจิ๋ว
กินอะไรใหญ่เลย
มีตัวจิ๋วด้วยนะ
แมงกะพรุน
โอ้แม่แม่
ครับ
นี่แมงกะพรุนสวยจัง
ยายยายอุ้มหลาน
นี่คือเบบี ได้หัวว่าย ไปไปต่อ ต่อแล้วก็ตัวโตแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันมีไฟ
ดูสินี่อ่ะเธอดูสิมันมีจิ๋วน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่าจับกินจังเลยเธอมันกินได้ไหม
ไม่ได้
ลองจับยาใหญ่เงียบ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  เงียบเงียบเงียบ ครับลูก
โอ้โหอ่ะเธอไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยแมงกะพรุนด้วย
แมง นี่ไงแมงกะพรุนช่วย
โอ้โห
จะ จะไปใช้หัวมันทำแบบเนี้ย
อันนู้นมีสายด้วยอังเธอ
เฮ้ยยุบ
อันนี้แมงกะพรุนอะไรเนี่ย ดูดิมันมีเส้นๆด้วยเห็นปะ เส้นยาวๆ
แมงกะพรุนเลยแม่
อันนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แมงกะพรุนหนังสีฟ้า
โอ้โหอาเธอร์
มันเป็นเหมือนเส้นๆเหมือนขนอะไรไม่รู้อ่ะดูดิมันกำลังยุบยับยุบยับยุบยับเลย มันกินอะไรกันอยู่ป่ะน่ะ มันแย่งกันกินอะไรป่ะน่ะ
โอ้ย
อะไร
โหปะการัง หิน นี่มันที่นี่นี่หว่าสมุทรสาครอ่ะอันเนี้ย
เจ๊งไปแล้วมั้ง
ไปแล้วเหรอ
กลายเป็นบ้านของปลาครับ
เรือพังกลายเป็นบ้านของปลาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยาย
ครับ
เรือพังกลายเป็นบ้านของปลาไปแล้ว
ใช่ ปลามา
โอ้โห แล้วทำไมต้องอยู่กันเป็นฝูง ว้าว สวยไหมครับ สวยไหมครับ
เอามาเด็กเข้าไปมันตายไหม
ตายลูกแล้วหนูจะทำร้ายพี่เขาทำไมอ่ะ
แล้ววันนี้
น่าอย่างกับงูเลย
งูหรือปลา
ไม่เห็นมีเขียนเลย
ยายอุ้มยายอุ้ม
พี่มีอะไรที่จมูกด้วย
มันเป็นงู มันเป็นงูเห็นไหม เฮ้ยมันเป็นงูนี่มันมีหางตัวยาวถึงนี่เลย
ยาย
อุ้ย พี่เขาแอบลงมาแล้วเธอ
ตัว
น่าจะครับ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 
สีชมพู
อันนี้ตัวนี้สวยเนี่ยสีม่วง พี่ปู
อันไม่เหนียวเลย
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
เอา
สักมันสักสงวนนะลูก พยายเห็นบานเลยนี่นั่นน่ะ โอ้ยนู่นไงปลาสีม่วง ปลาสีม่วงดอกไม้ทะเลเขาสวยมากเลยเนาะ
อืม
เหมือนหงอนไก่ เหมือนหงอนไก่ ค่ะไปไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้เขาไปก่อนลูกให้เขาไปก่อน คนจะหมดแล้ว อ่ะหนูแอบ แอบมาทางนึงให้พี่ดูด้วย
โอ้ยระวัง
ครับ
ว้ายมาโซนใหม่ลูก
ชูให้แม่ดูชูชี้นิ้วให้แม่ ชี้ไปทางแม่ เป็นแรง
อ่ะเต้นหน่อย เต้นหน่อย
เต้นได้ไหม มีแรงเต้นไหม ชูนิ้วด้วย
โอ้อาเธอร์ อาเธอร์ดูดิมีปลาอยู่ข้างบนอาเธอร์มอง
ใช่
ห้ามจับ
ไม่ใช่เอาอาหารเข้ามา
ถ้ามาดูสัตว์โอ้มันไอ้หนูเรามันว่ายไอ้นี่ได้ลูกแม่
ของเธอ เวลไม่ใช่เหรอ มีเวลมีเล
ไม่ต้องเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้
เธอตอนนี้อาเธอร์อยู่ไหนครับ อยู่ในถ้ำอุ้ย อุ้ยอาเธอร์กำลังจะเข้าถ้ำ โอ้ยมี dolphin ด้วยโอ้โห โอ้ยอาเธอร์กำลังเข้าถ้ำครับ ดูสิ โอ้มีต้นไม้ด้วย เรากำลังมาทางป่าโกงกางหรือเปล่าลัดเลาะเลียบหาดเนี่ย
มันเป็นหาด
โอ้ยอาเธอร์
เออเออ
อาเธอร์
ลิงจ่ออ่ะ
มีลิงจ๋อด้วยเร็ว
เดินเองไหม
มาเดินเองเหอะเดี๋ยวเดินดูลิงจ๋อ โอ้
ใช่ลิงจ๋อ
เออยิงจ๋า
อาเธอร์มี starfish ด้วยหนุนดู starfish ลูก
ตัวอะไรบ้าง
แล้วก็มีหอยอะไรอ่ะ อาเธอร์เลมาแล้ว ว้าว เลคืออะไรนะอุ้ยมาหาน้อง
มันไปไหนอ่ะ
พี่เขาก็ว่ายน้ำเล่นสิลูก ว้าว
ปลา
ปลาอะไรลูกเขาเรียกปลาอะไร
ปลากระเบน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน เอาปูเส
อาเธอร์นู่นดู starfish นู่นอาเธอร์ดู starfish ขวามือในน้ำที่โขดหิน โห เห็นตัวอะไรมั้งครับไหนเล่าให้แม่ฟังซิมีอะไรมั่งมี urchin เนี่ย urchin คือหอยเม่นอาเธอร์เห็นไหม อ่ะ urchin คือหอยเม่น
หอยเม่น
แล้วก็มีอาเธอร์หานี่ให้หน่อย Black sea cucumber
หอยเม่น
ครับลูกครับ
หอยเม่น หอยเม่น
ไม่ได้นะมันโดนมือไม่ได้นะแหลมหนูดูดิ
น้ำใสมาก
ปลาแบบปลาปลาปลา
ปลาเสือ
เออปลาน้ำกร่อย
ยิ้มหวาน
มองจ้อง สองเขานะเขาเรียกวัว
ปลาวัว
หน้าวัว ปลาวัว
อีตัวนู้นจ้องเราใหญ่แล้ว
ว่ายอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
เหมือนเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วนั่นน่ะ
มีมีมีเขา
และไอ้ตัวนั้นเขาเป็นอะไรเนี่ย
จ้องหนูจะตั้งค่าจะชนจะจกแล้ว
ไอ้ตัวตรงกลาง แล้วนี่อ่ะนี่มันก็แอบมองยายนะแต่ยายมองไม่เห็น
ยายมองมากไม่ได้ยายเป็นห่วง
ข้างบนมีน้ำตกจริงด้วย
ใช่
ไอ้พวกปลาพวกนี้มันกินได้มันเหมือนอีจังเลย
เอออาเธอร์มันเหมือนอีจังมากเลยนะลูก ปลาหน้าวัวมาหน่อยสิน่ารักนะน้องอ่ะ
มันลอยเล่นอยู่ มันลอยอยู่
ดีไหม อาเธอร์โอ้โห มีนีโม่น้อยด้วยเนี่ยอาเธอร์ต้องว่ายน้ำให้เป็นนะเดี๋ยวแม่จะพาไปดำน้ำต้นปีอาเธอร์พี่เอามาหาน้อง
ตัวเล็กๆเต็มเลย
น่ารักจัง
เธอถ้าเกิดแบบในทะเลมันสวยเท่านี้นะ มันคงจะพังภายในไม่กี่ได้นี่มันเป็นพิพิธภัณฑ์นะ
น่ารัก ว้ามาแล้วพี่มาแล้วเธอ น้องน่ารักจัง
ใช่
โอ้ยที่ใช้รู้เลยดู ปลาใส่ลุงด้วย
อุ้ยข้างบน
ปลาใส่ลุงด้วยอ่ะ
แล้ว
เอ้า
นี่ไง
กินไม่ทัน ปลาใส่ลุง
ตอนนั้นมันมันไล่กัดกันวะน่ะ ไป ไปกินเขาเฉย
หิว
เกเร
ได้ปลาใส่ลุงมากกว่า
อุ้ยน่ารักจัง
เด็ก
เขาโดนกินใช่ไหมครับอาเธอร์สงสารเขาเหรอลูก
ใช่
ทำไม
สงสารเขาให้มันจับมาเหมือนเดิม
เขาไม่ได้อาเธอร์เป็นอะไรแล้วมาร้องไห้ทำไม
เศร้าอะไรเนี่ยดราม่า ไป
อาเธอร์อย่าเอาปาก ปากคนเก่งปะ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลาโหปลาหล่อมแหลมมากไม่มีปลา
พิพิธภัณฑ์น้ำ
พิพิธภัณฑ์น้ำ
มีแต่น้ำไม่มีปลา
ดูน้ำกับตะไคร่
ใช่
อาเธอร์มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วเร็วเพื่อนมา นี่เพื่อนมาอีกแล้ว
พี่มาแล้ว
เพื่อนมา ฟอสซิลปลา
อ่า
รอด้วยรอพ่อด้วย ปลาอะไรเธอหน้าถลอกตัวอะไรมา ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ
ไหน ยิ้มหวาน
ทำหน้าเหมือนปลาหมึกหน่อยหน้าเหมือนปลาหมึกตัวเนี้ย หน้าแบบเนี้ย
อันนี้คืออะไรไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยข้างอาเธอร์อะ ปลาหมึกคือ octopus ใช่ไหมครับ
หน้าโกรธหน้าโกรธปลาหมึกทำหน้าโกรธ หน้าโกรธ
นู่นโดน โดนทำอะไรเนี่ย ถอนฟันแล้วมั้งอ่ะ
หมอฟันหนอรักษาฟันอยู่
อาเธอร์นู่นมันมีนู่นด้วย ปูเสฉวน
ไหนทำท่าปูเสฉวนหน่อย
ปูเหรอ
ปูทำงี้ใช่เหรอกล้ามปู
นี่ สิบตัวเหรอโหดูปลาดิ ออโตอะไร ออโตพุสปลาหมึกยักษ์โอ้โห อาเธอร์ไปดูสิฝูงปลา แล้วนี่อะไรอ่ะ Jellyfish อาเธอร์ไปดู jellyfish แล้ว อาเธอร์ยืนตรง jellyfish ก่อนไปยืนตรง jellyfish กลับมาหน่อย ยิ้มหวานแล้ว อ่ะบินขึ้นมาให้แม่ก่อนเร็วเดี๋ยวแม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเก็บได้ลงน้ำกันเร็ว บินขึ้นมาก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาโทรศัพท์ไปเก็บ อยู่ที่ไหนครับ เอาแม่ อืมไม่เอา มีอะไรอ่ะเธอขุดดีเขามีหอยแน่เลยอ่ะ เขามีอะไรอ่ะลูก ระวังมันไม้มันตำแตกครับ อ่ะรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่